one ลุมพินี พงษ์ศิริมั่นใจพร้อมหักปากกาเซียนคว่ำซอลิน อู แฝดอโยธยาพงษ์ศิริพีเคแสนชัยจอมบูวัย 33 ปีจากอยุธยาพกความมั่นใจมาเกินร้อยขอหักปากกาเซียนคว่ำซอลินอูมวยแกร่งพลังอึดวัย 32 ปีจากเมียนมาที่เครื่องกำลังร้อนอัดน็อกคู่ชกมา 2 ไฟติดโดยจะปะทะกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอในศึกวันลุมพินี 69 ถ่ายทอดสดจากสนามไวเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมนี้เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.ดูคลิปวันลุมพินีวันที่ 29 มีนาคม 2567 คู่ฟาบิโอเรอิส vs ซอลิน อู สำหรับพงษ์ศิริเตรียมกลับมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งหลังทำผลงานใน2ไฟต์หลังสุดได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการพ่ายต่อ ฟาริยาอามินิปัว และเคียมรันนาบาติ ซึ่งการกลับมากู้ศรัทธามหาชนครั้งนี้พงษ์ศิริจะได้กลับมาเจอกับคู่ชกที่เรียกได้ว่าเข้าทางมวยของตัวเองอีกครั้งอย่าง ซอลินอู จอมอึดจากเมียนมาที่เคยเผชิญหน้าแลกเดือดกันอย่างเมามันมาแล้วในกติกาเลดเว้ย มวยพม่า เมื่อเดือนมกราคม 63 2 ไฟต์หลังสุดที่ผมแพ้มาคือผมเจอแต่มวยสเต็ปขาเร็วเข้าออกไวครับมวยทรงนี้ผมยอมรับเลยว่าแพ้ทางเพราะผมไม่ใช่สายความเร็วอยู่แล้วผมจะถนัดมากกว่าเวลาเจอมวยบู๊เดินชนเหมือนกับไทสันแฮริสัน ฟาบิโอเรอิส ซึ่งไฟต์นี้เจอซอลินอูถือว่าเข้าทางเลยครับรับประกันมันแน่นอน ซอลินอูเสมอพงษ์ศิริในกติกามวยเลดเว้ย ตอนผมชกกับซอลินอที่มารูปเกมวันนั้นทรงมวยเขาสู้ผมไม่ได้เลยครับโดนผมฟันศอกหน้าตาแตกยับไปหมดแต่เขาทนมากจริงๆขนาดเลือดไหลเต็มหน้ายังไม่ล้มลงไปโดนนับสักครั้งกลับกันเขายิ่งบ้าเดินเอาหัวมาขกผมเรื่อยๆทั้งๆที่แผลเต็มหน้าจนผมกลายเป็นฝ่ายทรุดลงไปโดนนับแทน แต่ผมก็ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ถ้ามาชกที่ไทยเขาแพ้คะแนนผมขาดไปแล้วแต่วันนั้นคือกติกามวยเลดไว้ถ้าไม่มีใครน็อกก็จบที่ผลเสมอ แม้จะเคยสู้กันได้อย่างสนุกมาก่อนแต่เนื่องจากการที่ซอลินอูกำลังฟอร์มร้อนไล่ถล่มคู่ชกมาแล้ว2ไฟต์ติดทำให้ไฟต์นี้ถือเป็นอีกครั้งที่พงษ์ศิริต้องถูกมองว่าตกเป็นรองคู่ชก อย่างไรก็ตามเจ้าตัวพร้อมมุ่งมั่นที่จะใช้ผลงานบนเวทีเป็นเครื่องพิสูจน์ฝีมือและด้วยประสบการณ์ที่เคยปะทะกันมาแล้วในภาคแรกทำให้พงษ์ศิริมั่นใจว่าเขาจะสามารถเป็นฝ่ายหักปากกาเซียนคว้าชัยชนะไปได้ในไฟต์นี้ ซอลินอูเป็นมวยเดินบุกที่ทนมากครับแต่ข้อเสียของเขาคือชอบเปิดหน้ายื่นหน้าออกมาถ้าถามว่าผมจะเอาชนะไฟนี้ได้ยังไงผมมองไปที่การฟันศอกแตกสร้างแผลฉกรรจ์ให้ผู้ตัดสินบนเวทีสั่งยุติการชกไฟนี้ผมจึงเตรียมศอกมากะเรียกแผลแตกเขาให้ได้นอกจากนั้นก็เตรียมลูกก้านคอมาด้วย ถ้ามีจังหวะจะซัดให้ร่วงถ้าเขาโดนก้านคอเข้าเต็มโฟกัสแบบฟาบิโอตอนนั้นผมเชื่อว่ายังไงก็ร่วงครับต่อให้อึดแค่ไหน ยอมรับว่าจากที่ไม่ได้ขึ้นชกนานชนานผมพูดได้ไม่เต็มปากว่าจะโชว์ฟอร์มออกมาได้เต็มร้อยเหมือนที่หวังไหมแต่เรื่องหัวใจไม่ต้องห่วงครับ1,000,000%ทุกไฟขึ้นเวทีเมื่อไหร่สู้ตายแน่นอนผมรู้ว่าไฟนี้มีแต่คนมองผมเป็นรองบ้างสู้ไม่ได้บ้างแต่ไม่เป็นไรครับผมพร้อมหักปากกาเซียนให้ดูเหมือนที่ผมเคยพลิกล็อกเอาชนะไทสันกับฟาบิโอมาแล้วครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมศึกวันลุมพินี 69 ในสนามได้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch.onefc.com Facebook YouTube วันคู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.ส่วนช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampTH